บ่นะให้เบิ่ง ให้ให้เขาเบิ่งคนตำก็พอแล้ว
เบิ่งว่าไปต
อยากให้เขาเบิ่งแต่คนตำนะ
นี่ใจนี่ใจ แล้วบ่ได้บ่ได้โซ่ตำบักหุ่งไงโซ่คนตำ
โซ่คนตำ
คนตำอีหยังคนตำยังบ่เห็นหน้าอยู่ มาแม่ผงชูรส
พอแล้วเฮา